สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปิ่นไปเจอสถานที่สถานที่หนึ่ง ทุกคนเห็นไหม เห็นป้ายไหม แล้วให้ทายว่าที่นี่คือที่ไหน อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตค่ะทุกคน โอ้โห ปิ่นไม่น่าเชื่อ ว่าที่นี่จะเป็นภูเก็ต ดูบรรยากาศสิคะ โอ้โห นึกว่าเราไปเที่ยวภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สาเหตุที่ปิ่นเจอที่นี่ก็เพราะว่าปิ่นก็นั่งหาที่กินของปิ่นไปเรื่อยอะค่ะ โจทย์ของปิ่นวันนี้ก็คือ ปิ่นจะหากินขนมจีนน้ำเงี้ยว ปิ่นคิดถึงบ้าน แล้วคราวนี้มันก็มีเม้นต์หนึ่งค่ะ บอกว่าเคียงเขาเนี่ยที่ปิ่นพาเพื่อนๆมาเนี่ย เขามีน้ำเงี้ยวขาย แต่ไม่ได้มีทุกวันที่ในเม้นเขาพูดอะนะคะ ก็คือเขามีขนมจีนนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็จะเปลี่ยนกันไปก็คือบางวันก็มีน้ำเงี้ยว บางวันก็มีไตปลา น้ำยาเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ว่าจะทำทุกวันปิ่นก็เลยเสี่ยงดวงมา ปิ่นมาตามหาขนมจีนน้ำเงี้ยว <laughs> แต่พอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ย ทุกคนดูวิวสิคะ ไม่มีน้ำเงี้ยวปิ่นก็ไม่เสียใจเลยอะเพราะว่ามันคือหุบเขาดีๆนี่เองทุกคน แล้วดูบรรยากาศเขาสิคะ โอ้โห perfect ดูสิ อย่างกับเราไปเที่ยวดอยอินทนนท์น่ะ ทุกคนสังเกตใบไม้สิคะ ปลิวสวัยเย็นสบาย แต่ว่าตอนที่ปิ่นมาเมื่อกี้ฝนลงเม็ดนะ นิดๆหน่อยๆ แต่ดูผิวไหวเย็นสบายสิทุกคน โอ้โห สูดอากาศบริสุทธิ์ ปิ่นลืมขนมจีนน้ำเงี้ยวปิ่นไปแล้ว ถ้ามีก็กิน ไม่มีก็กินอย่างอื่น เพราะว่าแค่บรรยากาศที่ปิ่นมาเจอมันก็คุ้มค่าแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ปิ่นมากับเพื่อน2คนนะ แล้วเพื่อนปิ่นเป็นคนขับรถบ่นมาตลอดทางเลย เพราะว่าเข้ามาแบบลึกมากเลยค่ะทุกคน แล้วมันก็เป็นทางแคบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบโอ้ แล้วเราก็ดั้นด้นมากันอะเนาะ สุดท้ายเราก็มาเจอเพชรเม็ดงามในนี้ค่ะ ดูสิ ลมพัดใบไม้ปลิว หลงรักที่นี่แล้วค่ะทุกคน ปิ่นคิดว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่นะ แล้วเขายังจะพัฒนาไปอีกได้เยอะมาก พื้นที่เขากว้างมากค่ะทุกคน ปิ่นว่าอนาคตนะที่นี่จะต้องเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแบบ โอ้ยทุกคนจะต้องมาเอนกายพักผ่อน มาสูดอากาศบริสุทธิ์มาชาร์จแบตให้กับตัวเองอ่ะเหมาะมากๆเลยอ่ะ คล้ายๆแบบเรามาเที่ยวภูเก็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราอาจจะไปเล่น ทะเล วันสองวันแล้วเราก็เพลียแดดผิวดำอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วคราวนี้เราจัดทริปมาที่นี่สักวันมาพักร่างอะไรอย่างเงี้ย มาสูดอากาศบริสุทธิ์โอ้โหปิ่นว่าเหมาะนะ ทุกคนดูสิ ลมพัดปลิวสบาย เห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นลายขนมจีนไหม แต่ช่างเหอะมันจะมีน้ำเงี้ยวหรือเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาอีก ขอชมบรรยากาศก่อนทุกคน ปิ่นลืมทุกสิ่งอย่างไปเลยปล่อยอารมณ์ให้มันอยู่กับบรรยากาศตรงหน้าเนี่ย สบายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ แล้วเพื่อนๆดูข้างล่างนู่นดิ โอ้ยเดี๋ยวปิ่นต้องไปสำรวจแล้ว มาค่ะเริ่มจากเราลงมาชั้นล่างก่อนเราลงมาชั้นล่างก่อน ไปทีละสเต็ป ตามสไตล์ปิ่นอยู่แล้วไปที่ไหนต้องสำรวจ เก็บวิวเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนแล้วก็เก็บมาไว้เป็นความทรงจำของปิ่นด้วยว่าปิ่นเคยไปที่นี่มานะมันเป็นยังไงบ้าง ทุกคนจะสังเกตดูนะใบไม้จะปลิวตลอดเวลามันเย็นจริงๆค่ะทุกคน ดูสิ บรรยากาศโอ้โหสุดยอดสุดยอด มานอนพักผ่อนเล่นอะไรอย่างนี้นะ โอ้โห ค่อยๆดูวิวไป ปิ่นบอกแล้วนะช่องปิ่นเป็นสไตล์คนแก่พาเที่ยวไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นนะ ปิ่นไปดูคลิปเที่ยวของวัยรุ่นนะโอ้โหแบบตัดภาพจุ๊บจับจุ๊บจับไปมานู่นนี่นั่นบางทีปิ่นดูปิ่นก็เหนื่อยตามเราแก่แล้วอะเนาะ ปิ่นชอบแบบไปเรื่อยๆของปิ่นอย่างเงี้ย แต่ว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะว่ามันน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะก็ตามสไตล์ช่องคนแก่เนาะทำใจ <laughs> โอ้ยดูสิ ปิ่นก็มองวิวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะปิ่นเคยพูดในคลิปที่แล้วแล้วนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าปิ่นมาเที่ยวแบบนี้ใช่ไหม สมมติว่าปิ่นยืนมองอย่างเงี้ยปิ่นใช้สายตาปิ่นมองอ่ะ ปิ่นมองเสร็จปิ่นก็เก็บไว้ในความทรงจำปิ่นใช่ไหม ถ้าปิ่นจะ กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งมันก็ต้องนึกอะเนาะนึกถึงภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ย ปิ่นก็คิดว่าปิ่นอะจะใช้กล้องอะ บันทึกวิดีโอแทนตาปิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็เอามาทำคลิปวิดีโอ ปิ่นนึกถึงบรรยากาศอะไร เมื่อไหร่ปิ่นก็จะเอาคลิปวิดีโอมาดูอะไรอย่างนี้นะ โอ้ดูสิมีชิงช้าด้วยทุกคน เขาคงจะตกแต่งไปอีกเรื่อยๆนะ ปิ่นว่าดูสิ เขาน่าจะแบบว่า พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ที่เรานั่งทานอาหารนะมี2ชั้นนะคะ ทุกคนมองย้อนกลับไป2ชั้นแล้วก็ข้างบนนู้นตึกขาวๆนู้นก็มีอีกชั้นหนึ่งค่ะ เนี่ย โอ้โห ปิ่นเจอที่หลบมุมพักล่างของปิ่นแล้ว ที่นี่ตอบโจทย์ปิ่นมากเลย ปิ่นชอบ ดูสิ เห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นหลายคลิปของปิ่นแล้วเนาะ ปิ่นชอบไปพวกที่มันมีน้ำตกมีอะไรอย่างเงี้ย ปิ่นชอบมากเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทะเลก็ชอบนะ ถ้าเพื่อนๆย้อนดูคลิปเก่าๆปิ่นนะ คลิปที่ปิ่นไปหน้าหาดนั่งทะเลปล่อยอารมณ์นะ มีเป็นร้อยๆคลิปเลยอะ ปิ่นก็ถ่ายทะเลนั่นแหละ เก็บไว้บันทึกไว้ เป็นร้อยคลิปเหมือนกัน แต่ว่า ปิ่นหยุดไปก็เพราะว่าแขนปิ่นลอกหมดเลยทุกคน ลอกเป็นแบบดวงดวงอะ แล้วผิวหน้าปิ่นก็ดำ แขนดำ ขาดำ แล้วปิ่นเป็นคนเชียงใหม่อะนะ พอมาเห็นสภาพตัวเองดำ โห รับไม่ได้ ตอนนี้หยุดไปหน้าหาดก่อนค่ะ หยุดไปทะเลสักพักหนึ่งอะ มาหันมา สำรวจภูเขา ทุกคนดูสิ พื้นที่เขาเยอะมาก เขาจะต้องพัฒนาได้อีกไกลมากเลยปิ่นว่าที่นี่นะ เหมือนกับว่ามาแล้วครั้งนี้ก็ มาอีกก็น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีก ปิ่นว่านะ ดูค่ะ น้องช้าง เขามีเสียงด้วยนะ น้องช้างอ่ะ เราต้องขึ้นไปค่ะ แล้วก็ไปกดตุ่ม เขาจะมีเสียงช้างร้อง แต่ปิ่นมาคนเดียวไง มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งกดตุ่ม อ้อย เดี๋ยวต้องปีนขึ้น โอ้ ไม่เอา <laughs> หนุนหนุนหนุน ปิ่นมองหาแต่น้ำตกเห็นไหม อะไรที่มันได้ยินเสียงน้ำนะ หูปิ่นจะไวมากเลยทุกคน ปิ่นจะหันควับเลย วิ น้ำตกเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ปิ่นก็จะไปดู ดูสิ แถวนี้ปิ่นว่าเขาก็น่าจะทำเป็นซุ้มนั่งทานอาหารนะ อีกหน่อยนะ คิดว่านะ ดูสิ มันทำอะไรได้อีกเยอะเลยอะ ที่นี่อะ มีเปลให้นอนอะไรอย่างงี้นะ นี่ไงทุกคน ขึ้นไปข้างบนนั้นอะ ไปนั่งบนช้างอะ ถ่ายรูป เดี๋ยวเห็นไหม ปิ่นมาตามหา <laughs> ปิ่นเดินตามมา ตามเสียงน้ำมา ปิ่นมาส่องดู อ้าว มีเสียงน้ำด้วยเหรอ ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย เขาน่าจะทำเป็นที่นั่งทานอาหารนะ ทุกคนคิดเหมือนปิ่นไหม มันต้องทำอะไรสักอย่างอะตรงเนี้ย เดี๋ยวเราทิ้งเวลาไว้สัก3เดือน6เดือนเราค่อยมาใหม่นะ ดูว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว โอ้ยดูสิ อุดมสมบูรณ์มากทุกคน อยาก ตำมะละกอเลยเนี่ยเห็นอะ เหมือนเมื่อกี้ปิ่นเห็นมะนาวด้วยนะ ต้นมะนาวอะ ทุกคนเลยสิ ปิ่นชอบน้ำ เย็นสบายเนี่ย ปิ่นลงไปดูสิ สำรวจให้มันหมดหมด โอ้ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ นี่ไง มะนาวใช่ไหมทุกคน โอ้ ถ้าเขาเหมือนกับแบบ ทำกับข้าวอะไรเงี้ยเนาะ แทบไม่ แล้วก็ปลูกผักปลอดสารพิษ แล้วก็เอามาทำกับข้าวขายให้เราอย่างเงี้ย โอ้โห มันแบบโอเคมากเลยอะ นู่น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 อะไร อ๋อ ที่เรา ไปนั่งทานอาหารไง โห ปิ่นเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ดูสิ โอ้ ต้องมีเปลให้นอนแล้วค่ะอย่างเงี้ย หลับหวีเลยนะเนี่ย ปิ่นว่าเนี่ย แล้วก็เสียง ธรรมชาตินก เสียงนก เสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ ฟินมากเลยค่ะทุกคนดูสิ โอ้ ปิ่นเพลินมากเลย มาค่ะ เรามาสั่งอาหารกันดีกว่า ดูว่าเขามีอาหารอะไรบ้าง โอ้ ราคาน่ารักจังเลยค่ะทุกคน ไม่ได้แบบว่าสูงเวอร์วังอะไรนะ ราคาก็ปกติ เขามีอะไรบ้าง อาหารไทยกับข้าว ชากาแฟ นมและโกโก้ ดูสิคะ นมชมพู 35 บาท โอ้ คุ้มค่ากับวิวที่เราได้ มีกาแฟพิเศษด้วย มา ขนมจีนที่ปิ่นตามหา เขาจะให้ จานเรามาค่ะ แล้วก็ในราคา 40 บาท แล้วเราก็มาตักเองทุกอย่างเลยนะ แต่ตักได้ครั้งเดียวนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าตักแบบได้ไม่อั้นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ คือเขาจะให้จานเปล่าเรามาเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาตักน้ำเอง จะเอาน้ำอะไร แล้วก็เอาผักเองอะไรอย่างเงี้ย 40 บาท ราคาน่ารักเลยค่ะ ดูผักที่เขามี แต่วันนี้เฉลยแล้วนะ ไม่มีน้ำเงี้ยว ไม่เป็นไร ปิ่นก็กินแกงเขียวหวานก็ได้ เหมือนอย่างที่ปิ่นบอกอะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ นี่ค่ะ ผักเยอะแยะเหมือนกัน โอ้จะเอาผักอะไร มีหมดเลยทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดไข่ต้มก็10 บาทนะคะ ไข่ฟองละ10 บาท มาดูอาหารที่ปิ่นสั่งกัน กินกัน2คนนะคะเนี่ย ปิ่นกินแกงเขียวหวาน ดูสิทุกคน หน้าหม่ำมากเลยแกงเขียวหวานปิ่น เขาให้ตักได้ครั้งเดียวไง ปิ่นก็ตักมาสักพูนจานเลย ตำข้าวโพดไข่เค็มนี่อร่อยมากค่ะ ปิ่นชอบ โอ้อันนี้ของเพื่อนปิ่น อย่างฟินนะคะ อาหารอร่อยทุกอย่างค่ะ ที่ว่าสั่งมากันนะ อร่อยอร่อยหมดเลย อันนี้ก็ของเพื่อนปิ่นค่ะ หน้าตาอาหารเขาก็หน้าตาดีนะ ไม่ธรรมดานะ รสชาติก็เลิศค่ะ บรรยากาศเยี่ยม ปิ่นให้ผ่าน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  <laughs> มาค่ะเช็คบิลให้ทุกคนดู นี่ค่ะ ว่าปิ่นมากินกันจริงๆ